ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงค่านิยมใจที่ สี่ แล้วนะคะ โดยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า innovation ค่ะ หรือที่รู้จักกันในคำว่าเปิดใจนะคะ เราจะมาเปิดใจกันนะคะ ใน พฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับเปิดใจเนี่ยก็จะมี สาม พฤติกรรมที่พึงประสงค์เช่นเดียวกันนะคะ โดยพฤติกรรมแรก ได้กล่าวไว้ว่าเราควรจะเปิดรับวิธีการทำงานใหม่ๆนะคะ ในการทำงานเราก็จะมีวิธีการที่หลากหลาย บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำมันกระบวนการทำงานอาจจะดูเยอะเยินเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีวิธีการใหม่ๆที่จะปรับปรุงกระบวนการของเราหรือว่าเรียกว่า process improvement ทำให้ขั้นตอนต่างๆกระชับขึ้นเนี่ยก็ไม่เสียหายที่เราจะเปิดรับวิธีการใหม่ๆในการทำงาน ก็น่าสนใจดีนะคะสำหรับพฤติกรรมที่สองค่ะ บอกว่าปรับใช้วิธีการทำงานในรูปแบบดิจิทัลในทุกวิธีการทำงานนะคะ ในค่านิยมนี้นะคะ หรือว่าพฤติกรรมนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ลองใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าตัว แชทบอท ChatGPT เอ ไอ หรือโปรแกรมต่างๆ ที่จะมาช่วยให้งานเราง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ทำได้แล้วไหม เราก็ไปโหลดไฟล์เก็บไว้นะคะ บางคนอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการนำไฟล์ขึ้นไปอัพบนคลาวด์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะสะดวกขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ ที่ใดก็ตาม anywhere anytime ค่ะ ในพฤติกรรมที่สามนะคะ นอกจากที่เราจะเปิดรับแล้ว เราปรับมาใช้แล้วนะคะ เมื่อเราใช้เป็นแล้วเราจะทำยังไงต่อกัน เราก็จะต้องถ่ายทอดวิธีการทำงานใหม่ๆเนี้ยให้กับเพื่อนร่วมงานค่ะ เรารู้คนเดียว เราก็อาจจะทำงานได้คนเดียว แต่ว่าจากค่านิยมเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงการทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะ พฤติกรรมของ innovation เนี่ยบอกว่าเราควรจะถ่ายทอดวิธีการทำงานใหม่ๆเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมงานของเราด้วย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆในการทำงานในรูปแบบเดียวกัน และงานของทุกคนก็จะง่ายขึ้นค่ะ เราเชิญชวนให้ทุกคนมาเปิดใจเพื่อให้สอดคล้องกับค่านิยม innovation กันนะคะ มาถึงใจสุดท้ายแล้วค่ะ ใจที่ห้าค่ะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า integrity หรือที่เรารู้จักกันใน ค่านิยมภูมิใจค่ะ ภูมิใจในที่นี้จะเกิดขึ้นได้จากการที่พวกเราประพฤติปฏิบัติในพฤติกรรมที่พึงประสงค์ดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อทอทอค่ะ การซื่อสัตย์มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะถ้าเราทำงานอยู่ในพื้นที่ของสนามบินนะคะ เราอาจจะมีในกรณีที่เราพบทรัพย์สินที่ตกหล่นแล้วถ้าเราขาดซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ แล้วเราไปเก็บทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตนเองเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลเสียกับองค์กรเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับพฤติกรรมที่สองนะคะ นอกจากซื่อสัตย์ ต่อตนเองและต่อทอทอแล้ว เรายังต้องมีความเสียสละและทุ่มเทค่ะ เรามีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของเรานะคะ ทั้งเหตุการณ์น้ำท่วม เหตุการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์ต่าง ๆ นะคะ แต่เราก็จะเห็นว่าพนักงานของเรานะคะ มีความเสียสละทุ่มเทได้ช่วยเหลือนะคะ ในกิจกรรมต่างๆ จนทอทอของเราวันนี้ก็ได้ก้าวผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะกับองค์กรค่ะ ส่วนพฤติกรรมตัวสุดท้ายค่ะ ทั้งหมดนี้จะมาสะท้อนถึงพฤติกรรมตัวสุดท้าย คือการยึดมั่นผลประโยชน์ของทอทอค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติใด ๆ ก็ตาม เริ่มตั้งแต่การแต่งกายของเรานะคะ เมื่อใดที่เราอยู่ในเครื่องแบบ อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ว่าอยากให้ทุกคน แต่งกายให้มีความเหมาะสมนะคะ การแต่งกายจะทำให้เรารู้จักว่าตอนนี้เรากำลังทำหน้าที่ใดอยู่นะคะ ซึ่งมันสะท้อนถึงภาพลักษณ์ต่อองค์กรเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ไม่ว่าเราจะประพฤติปฏิบัตินะคะ ในการอยู่ในสถานที่ทำงานหรือนอกที่สถานที่ทำงาน แต่เรายังมีความเป็นทอทอไปกับเราในทุกๆที่นะคะ เพราะฉะนั้นการยึดมั่นผลประโยชน์ขององค์กรเป็นสิ่งสำคัญ อยากให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ในเรื่องของการคอร์รัปชันหรือสินบนต่างๆ ก็ เราถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ขององค์กรของเรานะคะ และถ้าทุกคนทำได้ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ จะนำมาถึงคำว่าภูมิใจค่ะ ภูมิใจจะเป็นสิ่งที่เป็น end state หรือว่าเป็นภาพสุดท้ายที่เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราภูมิใจที่เราเข้ามาในทอทอแต่นั่นหมายถึงเราจะต้องประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องหลักๆทั้ง สาม เรื่องนี้แล้วจะนำมาซึ่งความภูมิใจในท้ายที่สุดค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับคำว่า integrity คำนี้มีความสำคัญมากคือทำดีแม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม เราเจอเงินที่ตก เราเจอทรัพย์สินที่หล่น เรานำไปคืนเจ้าของ ถึงแม้ว่าตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดก็ตามนะคะ พฤติกรรมนี้มันจะถูกส่งต่อไปนะคะ อย่างเช่นแม่บ้านที่ทำงานร่วมกับเรา เขาก็จะได้เห็นว่า อ๋อ พนักงานของเรามีความซื่อสัตย์สุจริต ตัวเขาเองก็ควรจะต้องเป็น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็จะถูกถ่ายทอดเป็นวัฒนธรรมขององค์กรต่อไปค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือทั้ง ห้า ค่านิยมและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในแต่ละค่านิยมก็จะมีทั้งหมด สาม พฤติกรรมนะคะ ซึ่งเราอยากจะให้สมาชิกใหม่ของเราทุกคนนะคะ ได้ประพฤติปฏิบัติกันนะคะ และเราจะได้มีวัฒนธรรมหรือค่านิยมไปแนวในแนวทางเดียวกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องๆก็ได้ทราบถึงความหมายของค่านิยมหลักนะคะ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ วัฒนธรรมองค์กร และไฮไลท์ก็คือค่านิยม ห้า ใจของทอทอรวมถึง พฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่สอดคล้องกับค่านิยมทั้ง ห้า ใจไปแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ทอทอได้กำหนดไว้นะคะ จะนำพาซึ่งการที่เราจะมี การปฏิบัติต่อกันในแนวทางเดียวกันนะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าสิ่งใดผิดหรือสิ่งใดถูกในองค์กรช่วยในการตัดสินใจนะคะ หรือในบางองค์กรของโลกอะค่ะนำพาไปสู่การที่เป็นผู้นำในการแข่งขันในตลาดได้ทีเดียวค่ะ ค่านิยมเปรียบเสมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของนามธรรม แต่มันจะเกิดเป็นรูปธรรมได้ต่อเมื่อพนักงานทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในส่วนของเรื่องของค่านิยมเนี้ยนะคะ ยังมีประโยชน์ที่สำคัญสำคัญอีก สี่ เรื่องนะคะ ในบางองค์กรเนี่ยใช้ค่านิยมในการสรรหาคัดเลือกค่ะ เราอาจจะคัดเลือกบุคลากรที่มีค่านิยมที่สอดคล้องกับ ค่านิยมขององค์กรเนาะ บางทีเราเป็นพนักงานที่มาสมัครงานใหม่ค่ะ ในกระบวนการของการสัมภาษณ์เนี่ย เราจะมีการสอบถามถึงเรื่องของค่านิยมด้วยว่า น้องๆเนี่ยมีค่านิยมที่ตรงตามที่องค์กรนั้นกำหนดไว้หรือเปล่านะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เราสามารถทำงานไปด้วยกันได้อย่างดีนะคะ เราจะไม่ได้รู้สึกอึดอัดในการเข้ามาอยู่ร่วมในองค์กร อย่างเช่นตัวอย่างเช่น เราจะมีคำถามในเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณมีความชอบในการให้บริการผู้อื่นหรือเปล่า ซึ่งจะสอดคล้องกับค่านิยม Service Mind นะคะ อันนี้ในเรื่องของการสรรหาคัดเลือกค่ะ นอกจากนั้นค่านิยมก็ยังมีประโยชน์อีกค่ะ ในเรื่องของการประเมิน ผลการปฏิบัติงานนะคะ หรือเรียกว่า performance management ค่ะ ซึ่งค่านิยมองค์กรนะคะ ก็จะถูกเบลนเข้าไปกับการประเมินนะคะ ในแต่ละปีว่าพนักงานเนี่ยได้มีความประพฤติปฏิบัติที่สอดคล้องกับค่านิยมของทอทอหรือเปล่านะคะ อันนี้คือในส่วนของการประเมินผลการทำงานนะคะ ในเรื่องที่สามค่ะ ค่านิยมนี้ก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการให้รางวัลนะคะ ซึ่งในแต่ละปีเราจะมีในเรื่องของบุคคลดีเด่นค่ะ บุคคลดีเด่นเหล่านี้น้องๆก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะ เพราะว่าเราใช้เกณฑ์วัดของในเรื่องค่านิยมทอทอประกอบการพิจารณานะคะ คัดเลือกบุคคลดีเด่นด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีพฤติกรรมที่สอดคล้อง แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ จนได้รับการยกย่องชมเชยนะคะ ว่าให้เป็นบุคคลดีเด่นแห่งปีของทอทอค่ะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า engagement ค่ะ คือการมีส่วนร่วมนะคะ อันนี้จะซ้อนสะท้อนถึงค่านิยมเรื่องของร่วมใจค่ะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่พนักงานรู้สึกที่จะ engage กับองค์กร เขาจะแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็จะสะท้อนสิ่งต่างๆในองค์กรร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายนะคะ แล้วก็ ค่านิยมทั้ง ห้า ใจและประโยชน์นะคะว่าเรานำไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะนอกเหนือจากประโยชน์ที่เรามีการประพฤติปฏิบัติร่วมกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะอยากจะให้น้องๆอยู่ร่วมกันนะคะภายใต้ค่านิยม ห้า ใจนี้และแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่พี่ตุ่นได้เล่าให้เราฟังในแต่ละใจนะคะเพื่อให้เราได้มีแนวทางประพฤติปฏิบัติตลอดจนมีการตัดสินใจร่วมกันไปในแนวทางเดียวกันค่ะสุดท้ายนี้ขอฝากห้าใจไว้กับทุกคนด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ในการปฏิบัติงานและการอยู่ร่วมกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ